สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะเป็นเรื่องของตัวกลางของแสงนะคะจะมีเนื้อหาอะไรบ้างนั้นเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ในเรื่องของแสงนะคะแสงคืออะไร แสงก็คือพลังงานรูปหนึ่งนะคะที่ทำให้เกิดความสว่าง แหล่งกำเนิดแสงที่สำคัญที่สุดเลยที่ โลกของเรานะคะก็คือดวงอาทิตย์นะคะแสงจะเดินทางเป็นเส้นตรงจากแหล่งกำเนิดแสงโดยจะเคลื่อนที่ผ่านสิ่งต่างๆก่อนเข้าสู่ตาเรานะคะซึ่งแสงแหล่งกำเนิดของแสงเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ประเภทนะคะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะส่วนกลุ่มที่2ก็คือแสงที่เกิดจาก มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะดวงอาทิตย์ หลอดไฟ ไฟฉาย ไฟแช็ก แล้วก็เทียนไขนะคะตัวนี้เป็นตัวอย่าง ทีนี้คำว่าตัวกลางของแสงนะคะคืออะไร เขาบอกว่าแสงเนี่ยเดินทางเป็นเส้นตรงนะคะจากแหล่งกำเนิดแสงโดยจะเคลื่อนที่ผ่านสิ่งต่างๆก่อนเข้าสู่ตาเราหากนำสิ่งต่างๆมากั้นแสงเอาไว้นะคะแล้วแสงเนี่ยสามารถผ่านไปได้เราก็จะเรียกว่าตัวกลางของแสงนะคะส่วนสิ่งที่นำมากั้นแสงแล้วแสงไม่สามารถที่จะผ่านไปได้เราก็จะเรียกว่าวัตถุทึบแสง ทีนี้ในการแบ่งตัวกลางของแสงเนี่ยเขาก็จะมี แบ่งออกเป็นกลุ่มๆนะคะได้3ประเภทตามลักษณะการมองเห็นสิ่งต่างๆนะคะที่อยู่หลังวัตถุเป็นเกณฑ์นะคะสามารถจำแนกออกมาได้เป็น3ประเภทก็คืออะไรบ้างนะคะ3กลุ่มที่ว่าก็คือกลุ่มที่1เป็นตัวกลางโปร่งใส นะคะกลุ่มที่2เรียกว่าตัวกลางโปร่งแสงและกลุ่มสุดท้ายก็คือวัตถุทึบแสงนะคะ ลักษณะของตัวกลางโปร่งใสนะคะก็คือวัตถุ ที่บางชนิดเมื่อนำมากั้นแสงแล้วนะคะจะทำให้มองเห็นแสงผ่านวัตถุหรือมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่หลังวัตถุนั้นชัดเจนนะคะแสดงว่าวัตถุนั้นยอมให้แสงเนี่ยผ่านไปได้มากหรือผ่านได้เกือบทั้งหมดเลยนะคะเรียกวัตถุที่มีคุณสมบัติตรงนี้ว่าตัวกลางโปร่งใสนะคะอย่างเช่นน้ำอากาศแก้วใสเป็นต้นนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่นแก้วใส นักเรียนลองสังเกตแก้วใสใบนี้นะคะ เมื่อเรามองผ่าน แก้วใสไปทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็จะมองเห็น สิ่งที่อยู่ตรงข้ามได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีแผ่นกระจกใสนะคะ เอามากั้นเราก็จะมองเห็น อีกฝั่งหนึ่งได้นะคะ พวกขวดน้ำต่างๆนะคะ ที่เป็นขวดแบบใส ต่อไปตัวกลางโปร่งแสงนะคะคำว่าตัวกลางโปร่งแสงก็คือวัตถุบางชนิด เมื่อนำมากั้นแสงแล้วจะทำให้มองเห็นแสงผ่านวัตถุหรือมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่หลังวัตถุนั้นไม่ชัดเจนนะคะ แสดงว่าวัตถุนั้นยอมให้แสงเนี่ยผ่านได้แค่บางส่วนนะคะ เรียกวัตถุที่มีสมบัติแบบนี้ว่าตัวกลางโปร่งแสงนะคะ อย่างเช่นพวกกระจกฝ้า กระดาษไข แล้วก็เป็นพวกหมอกนะคะ ทีนี้นักเรียนลองมาดูตัวอย่างนะคะ ที่บ้านเราอย่างเช่นพวกกระเบื้องกรองแสงนะคะ ตัวนี้จะให้แสงผ่านได้แค่บางส่วนนะคะ จึงทำให้เราไม่ร้อน แสงก็เข้าในบ้านเรา น้อยลงนะคะ ขวดสีชานะคะ กระดาษแก้วขุ่นเนาะ ต่อไปประเภทที่3แล้วนะคะ ก็คือเป็นวัตถุทึบแสง นะคะ วัตถุบางชนิดเมื่อนำมากั้นแสงแล้วทำให้มองไม่เห็นแสงทางวัตถุหรือมองไม่เห็นสิ่งต่างๆนะคะ ที่อยู่หลังวัตถุนั้น แสดงว่าวัตถุนั้นไม่ยอมให้แสงผ่านไปได้นะคะ เราจะเรียกคุณสมบัติเช่นนี้ว่าวัตถุทึบแสง ก็อย่างเช่นพวกแผ่นกระเบื้อง แผ่นไม้ ถ้วยเซรามิกนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างแรกกล่องกระดาษนะคะ แผ่นกระเบื้อง แล้วก็แผ่นไม้นะคะ ทีนี้เราลองมาทำกิจกรรมลองทำดูนะคะ คุณครูให้ตัวอย่างมา3ชนิดนะคะ เป็นวัตถุ3ชนิด อยากรู้ว่าภาพใดที่เป็นตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง แล้วก็วัตถุทึบแสงนะคะ นักเรียนลองดูนะคะ ภาพแรกคือภาพกระดาษสีนะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นตัวกลางประเภทใดคะ ภาพที่2แก้วน้ำ และภาพที่3ขวดสีชา นักเรียนคิดว่ากระดาษสีน่าจะเป็นตัวกลางประเภทใด กระดาษสีเป็นตัวกลางประเภทวัตถุทึบแสงนะคะ แก้วน้ำเป็นตัวกลางโปร่งใส นะคะ และขวดสีชาก็เป็นตัวกลางโปร่งแสงนะคะ นักเรียนถูกกันไหมเอ่ย เรามาดูอีกสักข้อนึงนะคะ วัตถุที่คุณครูเตรียมมาให้นะคะ ชามแก้ว อันนี้เขียงไม้ และภาพที่3กระจกฝ้า นักเรียนคิดว่า3วัตถุนี้น่าจะเป็นตัวกลางประเภทใด ชามแก้วเป็นตัวกลางโปร่งใส นะคะ เขียงแผ่นไม้เป็นวัตถุทึบแสง แล้วก็กระจกฝ้า เป็นตัวกลางโปร่งแสงนะคะ นักเรียนทำกันได้ไหมเอ่ย เรามาสรุปตัวกลางของแสงกันนะคะ แหล่งกำเนิดของแสงมี2ประเภท ก็คือแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติ ก็อย่างเช่นดวงอาทิตย์ หิ่งห้อยนะคะ ส่วนแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นก็อย่างเช่น หลอดไฟนะคะ หรือและก็กองไฟนะคะ ส่วนตัวกลางของแสงก็คือวัตถุที่กั้นแสงแล้วมีผลต่อการมองเห็น ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน3ประเภท ก็คือตัวกลางโปร่งใส นะคะ ลักษณะของตัวกลางโปร่งใสก็จะมีลักษณะเป็นตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้นะคะ มองเห็นวัตถุได้ชัดเจนนะคะ ส่วนตัวกลางโปร่งแสง ก็จะยอมให้แสงผ่านได้แค่บางส่วน มองเห็นวัตถุได้ไม่ชัดเจนนะคะ สุดท้ายวัตถุทึบแสงก็จะไม่ยอมให้แสงเดินทางผ่านได้ แล้วก็จะมองไม่เห็นวัตถุชนิดนั้นด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ